เนื่องกันจนถึง 29 มกราคมนี้นะครับ อ้าววันนี้ต้องบอกว่าอีกหนึ่งวันพิเศษมากๆ ที่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลย เพราะว่าของขวัญชิ้นนี้นะครับ บินลัดฟ้ามาเพื่อทุกคนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ วันนี้ทุกคนรอเจอใครอยู่นะ WayV ใช่ไหม โอ้โห เสียมาอีกเสียมาอีกได้ไหม โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงการพูดคุยเราจะมีคุณเชอรี่นะครับ จะมาเป็นล่ามในวันนี้ด้วย เอาล่ะ ตอนนี้ 5 หนุ่ม WayV ของเราอยู่บนเวทีแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แต่ละท่านทักทายเหล่าแฟนคลับทุกคนทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ดูไลฟ์ของเราด้วยครับ
ครับ
来，请大家跟各位观众们打个招呼，介绍自己一下。
好的，3、2、1， WayV。
大家好，我们是 WeiShenV，สวัสดีครับ WayV ครับ
ว้าว เท่มาก
Hello，大家好，我是 HENDERY。
สวัสดีครับ ผม HENDERY ครับ
很高兴来到这里跟你们见面。
ดีใจที่ได้มาพบกับทุกคนนะครับ
ส่งเสียงกับ HENDERY เย้
สวัสดีครับผมชื่อ XIAOJUN ครับ
สวัสดีครับ ผม XIAOJUN ครับ
เสี่ยวจิ้นนะครับท่านต่อมาครับ
สวัสดีครับผมชื่อ KUN ครับ
สวัสดีครับผมชื่อ YANGYANG ครับ
หยางหยาง
สวัสดีครับผมชื่อเตนนะครับ
และเต้นโอ้โห ทักทายกันเรียบร้อย
我们就去了之后就他们家人也非常热情的招待我们，然后给我们吃好吃的，然后介绍就是家人给我们认识。
คุณหยางบอกว่าเพราะว่าทุกครั้งอะค่ะคุณเตนจะบอกว่าถ้ามีเวลาให้มาเยี่ยมที่บ้านด้วยแล้วพอไปก็จะได้กินของอร่อยอร่อยแล้วก็ได้เจอครอบครัวเตนด้วยทุกคนก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นมากเลยค่ะ
แล้วครั้งที่แล้วยังอย่างเขาจับปลาเองเลยครับ
โห จับปลาเองเลย
你自己抓鱼。
啊，对对。
โอ้โหเก่งมากนี่ก็เป็นความประทับใจตอนที่ไปเที่ยวบ้านน้องเต็นนะครับ
这边先祝 WayV 你们新年快乐，工作顺利，学习进步。
นะคุณก็บอกว่าขออวยพรไว้จันนี้ทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่เนื่องโอกาสตรุษจีนทำงานราบรื่นนะคะแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะครับ
然后呢，第二呢，就是希望我们下次再来泰国的时候，就是带着我们的 fan meeting 来跟大家见面。
แล้วหวังว่าครั้งหน้าก็คือมาไทยเพื่อที่จะเอานำแฟนมีตติ้งมาให้กับทุกคนนะครับ
ครับผม แม่ถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวอ่ะท่านต่อมาครับเชิญครับ
ที่ได้มาม่าที่ได้มาเมืองไทยครับ นานังครับ Happy New Year
哦，我在这里祝大家新年快乐，身体健康。
สำหรับคุณ HENDERY นะคะอวยพรทุกคนสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สำหรับเต้นนะขอให้ทุกคนรวยๆนะครับเฮงๆนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็หวังพวกเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ
ว้าว
อย่างสุดท้าย
ครับผม
ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
สำคัญที่สุดเลย
ครับสุขภาพ
เราจะได้มาเจอกันแบบนี้
ใช่ครับ
บ่อยๆ มากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่คือคำอวยพรนะฮะจาก5หนุ่ม WayV ของเรานะครับ มาถึงเหมือนกับเปรียบเสมือนเป็นกระต่ายที่จะมอบความสุขให้กับทุกคน เลยอยากเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำท่ากระต่ายออกมาเป็นแบบไหนบ้างครับ
那因为今年是兔年嘛，所以想要让大家扮成一个兔子来说献礼物给大家，就摆一个兔子的姿势，用自己的风格。
好，
那
我们从那边吧，
从那边吗？
但是เจนคิดว่าแบบแค่แบบทำเอเกลมันไม่สนุกใช่ไหมครับต้องมีการแสดงนิดนึงอะครับ
โอ้
我觉得我们要演技一点点 Toki 了。
啊，OK OK，
从那边开始吧。好的。
啊，OK。
เอาละครับ มาดูกระต่ายกันนะครับ น่ารักไหมน่ารักไหม ชอบไหม อ่ะถ้าชอบกรี๊ดกับ HENDERY นี่ อ่ะต่อมา
อ่า
จบแล้วเหรอ จบแล้วฮะ
哦，
很短了，他说很短
啊，很短吗？
很短。
长一点啊。
อ่ะขออีกหนึ่งครั้งครับ หุยโอ้โห เป็นกระต่ายที่กระโดดได้น่ารักที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลยนะฮะ
อันนี้จะได้เห็น leader ของเรานะครับ
ครับเอาละครับ
Let's go.
น้องเต็นโยนคำว่า leader ไปด้วย เน่
โอ้น่าจะเหมือนช้างมากกว่ากระต่ายนะครับ
น้องเต็นมีแซว
코끼리
น้องเต็นมีแซว
아까 코끼리 아니야 코끼리?
토끼야. 兔子。
อ่ะท่านต่อมาครับ
โอเค
น่ารัก น่ารักมากอย่างนะครับเอาปิดท้ายน้องเต็นครับ
ครับ ครับ โจทย์ต่อไปครับ
เอาละครับไม่ได้ฮะ
อ่ะ
แล้วต้องให้น้องเต็นทำด้วย
โอเค
กระต่ายในเวอร์ชั่นของน้องเต็น ยืนแล้วฮะยืนแล้วครับ ยังไงดีครับ โอ้โห อะไรนะครับ ดูไม่ทันเหรอฮะดูทันไหม น้องเต็นเขาดูไม่ทันเมื่อสักครู่
ทัน โกหกเป็นอ่ะดูทันอ่ะ โอเค
<laughs> ทันไหมทันไหม
โอเค ดูดีๆนะครับทำ slow motion ให้ดู
Slow motion เวอร์ชัน slow motion ทันหรือยัง ทันหรือยัง อันนี้ไม่ได้แล้วไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่เชื่อแล้ว
อ๋อฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับตอนนี้
ฟังไม่ก็รู้เรื่องเลยนะโอเคโอ้น่ารักปรบมือกับทั้งห้าหนุ่มหน่อย ขอบคุณที่รักเววี่
แล้วก็ขอบคุณที่แบบทุกคนแบบ energetic มากร้อนแรงมากเลยครับ
โอ้โห วันนี้พวกคุณร้อนแรงมากนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพูดคุยกันหอมปากหอมคอเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยทางมือต้อนรับด้วยครับ อย่าลืมนะครับทุกคนครับมาร่วมสนุกนะครับแล้วก็มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนไปด้วยกันได้นะครับที่งาน
I can hear it calling, loving the way you wanna touch. Touch me, tease me, fill me up. Calling, something in the way you wanna touch. You got me saying, you got me saying, how you doing? Tell me what's your name, what you say? Feeling like you were into me, yeah, I'm ready. I just want you to come on over, what I'm saying. Falling for a stranger, good gracious. I might even fly out of Vegas. I'm thinking maybe you be down to do it, but you don't know what I'm saying. Got me going through the roof, roof. Really don't care what we do. Ay, we could fly to the moon. I see your lips moving, but we ain't got a clue. Baby, we two distant strangers. I know you don't speak my language, but I love the way she's talking to me. I can hear her calling from where you are, loving the way you wanna talk. Touch me, tease me, fill me up. Touch me, tease me, fill me up. Call me when it's after dark. Something in the way you wanna talk. Touch me, tease me, fill me up. Touch me, tease me, fill me up.
What is it? What is it? 选择性的交界，没有风格的画面，节奏随了忐忑，给到世界规则。 When the noises in my brain，消失所有视线。When it just gets louder，Yeah, just gets harder.
就让我在个什么？ Hit me，谁能看透深邃的梦？ Leave me。
梦呓关水模糊飞，身在 brings me wonder。清晰的时刻。
Four, three, two, one time，眼里成为难辨的姿态。戴上面具的脚步，奔向自我的归途，真相必然存在。Like a phantom, the beat pulling my strings。 Hey yo, hey yo，操纵的频率，失控的画面，昏暗的世界，真相潜藏阴谋，戴上面具看透，不能松动，失控。Oh, standing in the dark, only I can see the truth, so crazy。围着脸孔，清晰的视线，光影的决定，为真心飞到 phantom。
那我先说吧，就是一样新年快乐，然后真的谢谢今天大家能过来这里捧场，然后WayV一定会带来更多更多美好的记忆给你们，然后我们 fan meeting 见。
คุณYANGYANGบอกว่าก็คือดีสวัสดีปีใหม่อีกครั้ง แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนมาหาวันนี้ แล้วWayVก็จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็มีผลงานใหม่ๆมา แล้วก็เจอกันที่แฟนมีตติ้งนะครับ
อ่าเจอกันแน่นอน
จริงครับจริงครับ
ครับเต้นเชิญฮะ
บ่อยครั้งครับขอบคุณแฟนชาวไทยทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ WayV เสมอ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย และก่อนอื่นต้องขอบคุณสยามพารากอนที่เชิญพวกเรามานะครับ WayV ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็
เย้
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 19 เราสามารถสนุกกับกิจกรรมแบบนี้ได้นะครับ ที่พาร์คพารากอนนะครับ และก็ในอนาคตเดี๋ยวค่อยมาสนุกกับ WayV กันใหม่นะครับ
โอเคไหม โอเคครับอ่ะเชิญฮะ
好，我觉得能跟大家见面是我今年收到最好的礼物之一。
คุณ HENDERY บอกว่าวันนี้ได้มาพบกับทุกคนถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของเขาเลยนะครับในปีนี้
Okay.
เชิญฮะ
How you guys feeling tonight?
เป็นไงบ้างครับ
Yes? Yeah, okay. Who wants to come to our fan meeting?
มีใครอยากมาแฟนมีตติ้งบ้างครับ
Okay. And do you guys love, love, love us? Yeah.
Yeah!
And I also love you too.
Me too!
Okay. And Happy New Year. And see you again. Thailand, love you.
ครับผม โอ้โหวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับทุกคนครับส่งเสียงกับ WayV ด้วยเย
Thank you.
้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
มีคนหนึ่งยัง
เอาแต่มีก่อนมีก่อนเชิญเชิญเชิญฮะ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 
大家的热情声已经穿破我的耳机了。
ความร้อนแรงความอบอุ่นของทุกคนตอนนี้คือเข้าหูพวกผมแล้วครับ
让我再感受一下你们的热情吧。
ขอฟังอีกได้ไหมครับ
Yes，我们在泰国的 fan meeting 不见不散。
แล้วเจอกันที่แฟนมิทติ้งนะครับ ต้องมานะครับ
มาไหมมาไหม
Fan meeting!
เอาล่ะครบไหมฮะครบหรือยังครับ ครบแล้วเนาะโอ้โหวันนี้ทุกคนมีความสุขนะ happy ไหม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ครับทุกคนส่งเสียงกับ WayV ของเราด้วยครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับขอบคุณน้องเตนนะครับขอบคุณ
来，
คุณนะครับขอบคุณหยางหยางนะครับขอบคุณเสี่ยวชวินนะครับขอบคุณ HENDERY
来，谢谢大家，谢谢，
โอ้โหนี่พวกคุณหล่อและเท่มากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
谢谢。
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เย้
สุขสันต์วันตรุษจีน
ส่งพวกเขาด้วยเสียงของเราหน่อยแล้ว
Bye.
เย้
Bye bye.
มาเสียงมา
See you next time.
อย่าหยุดอย่าหยุดเสียงมาต่อเนื่องเลยครับ เอาให้ดังเข้าไป ถึงหัวใจของพวกเขาเลยครับ มาอีกทุกคน สุดยอดมากๆโอ้โห